ดูดวง ครึ่งปีหลัง 2566 ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงาน มีความโดดเด่นมั่นคง ผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาคอยส่งเสริมสนับสนุน แต่งานประจำต้องแข่งขันให้เข้าตา งานเอกสารสัญญาราบรื่นดี คดีความสำเร็จ เด่นด้านงานเกี่ยวกับสุขภาพสาธารณสุข และด้านการขนส่ง การเงิน มีความคล่องตัว มีรายรับเข้ามาหลายช่องทาง มีโชคลาภจากการเดินทาง ให้ระวังทรัพย์สินหายหรือถูกโกง ความรัก คนที่ยังโสดจะเจอคู่จากการเดินทาง ส่วนคนที่มีคู่แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น มีเกณฑ์แต่งงาน มีบุตร สุขภาพ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากความประมาทของตนเอง กระดูก กล้ามเนื้อข้างขวา ทิศมงคล ทิศเหนือ ทิศตะวันตก เลขมงคล 2 9 1 8 ทำบุญเสริมดวง ทำบุญกับผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุ